ค่ะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วผิวพรรณหน้าตานี่จุดด่างดำอ่ะเชื่อไหมเขาบอกว่าแรกๆก็อายที่จะเล่าให้เราฟังอ่ะเพราะเราเป็นน้องชาย
ค่ะ
นะครับหลังๆอ่ะเฮ้ยหน้าอกมันกระชับขึ้น
อืม
อ่
มันดูเต่งตึงก
นะ
า
ระชับขึ้น
นี่ละนี่ละ
ตอนแรกนี่ไงก็เลยบอกว่า วัยร่วม60แสดงว่ามันเหมือนวัยทองไงแบบที่น้องๆพูดกันว่าเออเฮ้ยคนวัยทองมันอายุขนาดไหนแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
มันช่วยปรับเรื่องของอารมณ์
ใช
อื่
อารมณ์มันจะแปรปรวนถ้าเป็นวัย
ม
ใช่
ทองเนี่ย
เพราะโดนพี่เอ็ดบ่อยไงบางทีเฮ้ยทำไมต้อง รู้กันอยู่นะบางทีคุณพ่อคุณแม่ไอ้คุณแม่อย่างบางทีเนี่ยจะเอ็ดลูกเรื่องอารมณ์ฉุนเฉียว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตัวนี้มันช่วยได้จริงๆนะ
ค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวค่ะฉะนั้นแสดงว่าลูกคุณผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อไปให้คุณแม่ทานได้เพราะว่านะคะซอยปรับในเรื่องของอารมณ์ในอีกต่างหากค่ะเพราะคนวัยท้องก็จะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวแบบว่า
อืม อืม
มีอาการร้อนวูบวาบนะคะมีเหงื่อ่ออกตามตัวค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบว่าปัสสาวะกระปิดกระปอยตัว
ใช ค่ะ
ใช่
นี้ก็ซอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะว่าโตเจ้าของเนี่ยเพิ่นมีปัญหาเรื่องนี้และ
ใช่ใช่
ค่ะ
ใส่ได้เป็นอย่างดีแล้วทุกมื้อนี้นะคะกับแบบว่าสบายสบายเมื่อก่อนนี่ไปได้ดังนั่งหน้าห้องน้ำ
ใช
อืม
จองห้อ่งน้ำไว้เลยห้องหนึ่งนะคะนี่แหละค่ะปัญหาที่แบบว่าแก้ไขได้ง่ายๆเพียงแค่คุณนะคะได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะมาดูแลคุณนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เชื่อว่าค่ะว่าก้อนหน้านี้บางท่านอาจจะบ่ประทับใจสินค้าเกี่ยวกับพวกนี้เพราะว่าอาจจะบ่ประทับใจเท่าใดในเรื่อง การเห็นผลหรือว่าคุณภาพแต่ถ้าคุณได้ลองสินเดียรับรองค่ะคุณประทับใจและหลงไหลอย่างแน่นอนค่ะ
อืม ใช่ เป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ ทานง่ายมากๆเลยคุณผู้ชมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ว่ารับรองว่าประสิทธิภาพที่คุณจะได้มาเนี่ยมันคุ้มกับราคาที่คุณจะเสียไปอย่างแน่นอน
นะ แม่แล้ว
อืม
เลยค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะผู้ใดสนใจโทรกันเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่คุณอยู่หน้าจอนะคะมักเบอร์ใดก็โทรเข้ามาเบอร์นั้นหรือว่าจะโทรเข้าหาพี่กรีดของเขาก็ได้เพิ่นสามารถที่จะตอบได้ทุกปัญหาบ่ต้องเขินบ่ต้องอายนะคะเพราะว่าถ้าเขาเขินอายเนี่ยเขาก็จะบ่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้
โทรเลย ใช่ ใช
ถูกค่รับ
นะคะ
หรือ
ถูกครับ
ฉะนั้นควรที่จะปรึกษาเพิ่นนะ
ว่าจะเป็น ใช่เรียกได้ว่าคือจะโทรถามผู้ชายเรื่องผู้หญิงก็ได้เนาะก็ไม่เป็นไรเนาะพี่กิตพลก็สามารถตอบได้ทุกอย่างเนาะเพราะแหมแบบเรียนรู้ขนาดนี้แล้วเนาะ
ได้ได้ ใช่ใช่ใช่
ศึกษามาดีได้ยินข่าวว่าศึกษามาดีขนาดเลยนะคะนี่แหละค่ะฉะนั้นไว้วางใจให้เพิ่นเป็นอีกหนึ่งคนที่นะคะให้คำปรึกษาของคุณใดนั่นเองค่ะและที่
ศึกษามาดีขนาดนี้แล้ว ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเขาจะมาบอกกันตอนในช่วงนาๆนะคะว่าแบบว่ามีเรื่องเล่าอย่างดีๆนะคะมาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะไปพักกันค่ะ
อืม พักกันสักครู่ค่ะ
ที่จะมีประจำเดือนนะคะดิฉันจะปวดหลังมากล้าวไปจนถึงบั้นเอวนะคะครั้งแรกที่รับประทานเพียงแค่1แผงเท่านั้นรอบเดือนจะย่นระยะเวลาเป็น10กว่าวันจะเหลือแค่เพียง5วันนะคะจะไม่มีกระปิบกระปอยเลยนะคะอกที่เคยหย่อนคล้อยก็จะกระชับเต่งตึงขึ้น
ค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมน จะมีสิวขึ้นก็จะไปคลินิกก็หมดเป็นหมื่นผิวมันตอนดีตอนทำพอฮอร์โมนเราแย่ก็จะเป็นมาอีก ที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ซินเดียรู้สึกว่าร่างกายสดชื่นขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกตัวเบา ผิวสิวเนี่ยก็เหมือนจะลดลงเยอะ จะเห็นผลชัดๆก็ประมาณ 2 อาทิตย์อะค่ะ เพราะว่าจมูกถั่วเหลืองของซินเดีย มันให้ปริมาณฮอร์โมนผู้หญิงถึง 20 เท่า ซึ่งมากกว่าผลิตภัณฑ์ท้องตลาดทั่วไป มันทำให้ใบหม่อนรู้สึกว่าระบบร่างกายภายในของใบหม่อนเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
เพียวไลฟ์ซินเดรีย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพของคุณผู้หญิง สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 0860458118 หรือ 0860458448
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ช่วงเพียวไลฟ์พารวย
ค่ะนะคะกราบเข้าสู่ส่วนสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ค่ะกับช่วงค่ะเพียวไลพารวยนั่นเองค่ะเขาจะมาสร้างธุรกิจกันง่ายๆ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าค่ะก็สามารถที่จะมีรายได้ได้นะคะใส่ดีบอกต่อแค่นี้แหละค่ะง่ายๆ และมื้อนี้รู้สึกว่าจะมีนะคะ ผู้ที่มาร่วมพูดคุยเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะรับรองค่ะว่าบางท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันพอสมควรแล้วนะคะน้องนัทค่ะ
ค่ะ ค่ะและขอต้อนรับคุณคณากรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ
ครับ
ทั้งสองท่าน้นี้ก็เป็นเพื่อนกันอีกเช่นเคยนะคะที่ชักชวนกันมารวยด้วยกัน
นะรู้จักกัน นะคะ เดี๋ยวซอยว่าวสู่ฟังกันสักหน่อยนะคะ ว่ารู้จักกันได้จังใดมาร่วมสายงานกันได้จังใดค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ต้องเป็นอาจารย์เพราะอาจารย์แกเป็นอาจารย์อยู่
ครับ
พาณิชยการแห่ง
ครับ
ค่ะ
หนึ่งนะฮะอาชีวะแห่งหนึ่งเสร็จแล้ว
อาชีวะแห่งหนึ่งอาชีวะแห่งหนึ่งครับ
อืมค่ะ
ก็ อาจารย์ก็ไม่ได้คุ้นเคยกับเรื่องของการทำธุรกิจในแนวนี้
ครับ
แต่ว่าปัจจัยแรกคืออาจารย์มันมีสินค้าดีๆอาจารย์สนใจไหม
ครับผมใช่บังเอิ
อือฮึ
ญว่ามีโอกา
ค่ะ
สได้มาเจอกับคุณกิตพลแล้วก็ได้นั่งคุยกันอะไรกันแบบนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าการทำงานนอกเหนือจากเวลาปกติแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะหารายได้ได้เพิ่ม
ค่ะ
ค่ะ
เติมได้
ใช่
ก็เลยได้นั่งคุยกับคุณกิตพลก็เลยได้ไอเดียแปลกๆขึ้นมาว่า
ค่ะ
น่าจะสนใจตรงนี้มากกว่า
อ
นะครับ
ก็นอกจากจะเป็นอาจารย์แล้วนะคะยังทำธุรกิจกับ
ืม
Pure Life ได้ก็คือเป็นการเสริมรายได้ที่ไม่กระทบการสอนด้วยซ้ำเนอะ
ครับ ครับ ครับผม
นะคะด้วยที่แบบว่าอาจารย์นะที่การงานอาจแบบว่าต้องมีความน่าเชื่อถือ
ใช
นะคะบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าธุรกิจ
่
MLM เนี่ยแบบบ่ดีบ่น่าเชื่อถือบ่น่ามาสมควรที่จะมาเฮ็ดมันมีผลกระทบต่อกันหรือบ่ค่ะหรือว่าซอยชี้แจงให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับคงไม่กระทบหรอกครับเพราะว่า ในเรื่องของการทำงานตรงนี้เราใช้เวลานอกเหนือจากเวลาปกติที่เราปฏิบัติหน้าที่ของเราอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเด็นของเพียวไลท์เนี่ยมันมีจุดดีอยู่ที่ว่า
ค่ะ อ่า
กฎเกณฑ์ต่างๆกติกาต่างๆมันไม่บังคับนะฮะมันไม่บังคับมันทำให้เรามีเวลาเป็นอิสระของตัวเราเองด้วย
อืม
ค่ะแล้วอยากจะให้อัปเดตสายงานตัวเองแป๊บหนึ่งค่ะว่าทั้งสองคนเนี่ยมีสายงานเป็นยังไงบ้างลูกทีมเป็นยังไงบ้างคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะหลังจากที่รายการเริ่ม on air กันออกไป
ครับ
นะครับเรามีหน้าที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับ พี่น้องทั่วประเทศเลย
ครับ ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มี บางท่านสนใจในเรื่องของ product สินค้า หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็โทรมา
ครับ
อืม
ร่วมงาน
ใช่ ใช่
ค่ะ
ร่วมใช้ผลิตภัณฑ์กับเรา
ถูกต้องเลยฮะ ครับผม
นะครับ แล้วเท่านั้นเองเป็นหน้าที่เขาซื้อกินซื้อใช้ทุกเดือนอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
พอใช้ดีปุ๊บทีนี้เรามีสื่อทีวีนะครับ ใช้ดีแล้วเอาประสบการณ์จากนั้นมาแบ่งปัน
อืม
มาแบ่งปันกัน
มาออกฟรีๆนะครับ
อืม
วันหนึ่งพอเริ่มมีคนรู้จักเรานะครับ ใช้สินค้าดีรู้จักเราเฮ้ยมีความรู้สึกว่าอยากมาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆ แบบนี้
ค่ะ
มาฟรี
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่าย ในการออกอากาศเลย
ได้
นี่บอกเลยนะว่าสายงานลูกทีมของคุณกฤษพลเนี่ยคือเติบโตเร็วมากเลยนะมี
ใช่
อ่า
คนกระซิบบอกมาว่าเติบโตเร็วมากเลยทีเดียว
<laughs> ก็ไป ได้ดีครับไปได้ดี
อ่
นะคะซ
ไปได้ดี
า
อยอัปเดตให้ฟังนะคะได้ยินข่าวว่าเติบโตยังรวดเร็วเลยทีเดียวสำหรับสายงานของคุณพีเพิ่นนะคะ
ครับ
อัปเดตสู่ฟังกันจังหน่อยแล้วตอนนี้เป็นจังใดจะมีการวางแผนจังใดแน่ค่ะ
ต่อไปอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็คือว่าถ้าคนไหนสนใจบอกว่าสนใจอยาก ใช้สินค้าอย่างเดียวได้ไหมบอกได้ ถ้าไม่สนใจทำธุรกิจ
ค่ะ
บางคนบอกถ้าสนใจจะขายล่ะโอเคยินดีเลยถ้าขายถ้าชอบขายดีแต่ถ้าบางคนบอกว่าหนูเคยทำงานในลักษณะนี้
อืม
ค่ะ
เคยทำงานแบบธุรกิจ MLM แบบนี้ แล้วถ้าหนูจะทำด้วยได้ไหมได้
ค่ะ
เรามีแหละมันมี ให้เลือกหลายแบบบางคนใช่บาง
มีตัวช่วยเยอะมีตัวช่วยมีตัวช่วย
ค่ะ
คนชอบแนวไหนก็
ครับ
เลือกแนวที่ตัวเองถนัด
อ
อือฮึ
ื ม
นะคะ
ที่สำคัญนิดนึงก็คืออยากให้คนที่คิดจะมาทำตรงนี้ให้เปิดใจรองรับก่อน
อือฮึ
นะครับให้เปิดใจรองรับแล้วก็มาศึกษานะครับเรามีทีมงานที่จะแนะนำไม่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นรายละเอียดเลยขั้นตอนในวิธีการจำหน่ายต่างๆเรามีให้หมดแม้กระทั่งสื่อโฆษณาต่างๆเรามีให้ครบ
นะ แม่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าขอให้คุณเอาใจเข้า
ค่ะ
ค่ะ
มานะระหว่างตรงนั้นมากกว่านะครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็ผลสำเร็จมันจะตามมาหาเราเอง
ค่ะ
อ๋อก็คือ
นะครับเหมือน กับทีมผมขนาดนี้
นะคะก็คือว่าคือบางคนเนี่ยเขานะคะแบบว่าค่อนข้างที่จะปิดกลั้นในเรื่องของธุรกิจ
<laughs> ครับผมครับ
MLM
ใช่ไม่กล้าเข้ามา
นะคะถ้าคุณปิดกลั้นมากเกินไปคุณบ่เปิดใจคุณอาจจะพลาดนะคะธุรกิจดีๆแบบนี้สินค้าดีๆแบบนี้ก็ได้ฉะนั้นลองเปิดใจใส่สินค้าเบิ้งและศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับแผนงานของเพื่อนเดี๋ยวรับรองว่าคุณจะเปลี่ยนนะคะความรู้สึกความคิดตรง่นั้นไปเลยมันบอกค่ะน้องนัทค่ะ
ใช ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมรับรองนะคะว่าข้อดีของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเหลือเกินยกตัวอย่างมาให้คร่าวๆเลยค่ะคุณผู้ชมว่าง่ายไม่บังคับยอดขายค่ะก็
ค่ะ นะ
ครับ
คือทำเท่าไหนก็ได้เท่านั้นไม่ต้องมาบังคับบีบคั้นกันว่าจะสะสมยอดให้ถึงนู่นนู่นนู่น
ถูกต้อง ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการกดดันตัวเองอย่างที่สองค่ะจ่ายผลตอบแทนคุ้มค่ามากๆรับประกันไหมคะทั้งสองท่านนี้
ครับ รับประกันนะตรงเวลาด้วยนะครับเราไม่มีการเลทตรงเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นช่วง
ตรงเวลาด้วยนะคะ
อืม
เวลาใดนะครับ
โอเคข้อที่สามนะคะมีรายได้หลายท
ค่ะ
อือฮึ
าง
ครับผมครับใช่
มีการตัดแบบว่า matching โบนัสอุ้ยหลาย step หลายเยอะแยะมากมายลองมาศึกษาเบิง
ใช่อันนี้ต้อง ใช่ต้องมาศึกษากันเนาะ
และที่สำคัญของเราระบบของ ในสายงานของเราในออฟฟิศเราจะมีการผลักดัน
ค่ะ
อืม
อือฮึ
นะ
ผลักให้สูงนะครับไม่ใช่ผลักให้ต่ำผลักให้สูงเราจะไม่ดึงให้เขาต่ำลงมา
นี
นะครับใช้เวลากันนิดนึงแล้วก็ผลักขึ้นไป
่
ใช่ก็ต้องใช้
โอ
เรื่อยๆนะครับ
เวลาเนอะแล้วก็ค่อยๆเติบโตไป
้
ครับผม
พร้อมๆกันขึ้นเรื่อย
พยายามดันขึ้นไปเรื่อยๆให้เขาประสบความสำเร็จให้ได้
ค่ะ
ๆถูกต้อง
นะครับ
อืม
ค่ะและ
ขอให้คุณมีใจขอให้คุณมีใจ
ใช่
นะครับขอให้คุณมีใจตรงนี้
แล้วประเด็นต่อไปนะคะก็เขาบอกว่าเหมาะสำหรับทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทำงาน่ที่อาจารย์ทำงานประจำอยู่แล้วหรือจะเป็นกลุ่มนักศึกษาก็ได้เป็นแม่บ้านที่ไม่ได้ทำงานก็ได้ก็คือมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้น
ใช ถูกต้องครับถูกต้องนะครับ ครับผมนั่น ครับผม ใช่
แม่
ด้วย
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วนะคะ
อืมใช่แล้ว
แม่บ้านเอ่ย นักเรียนนักศึกษานะครับข้าราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นเอก
ค่ะ
รัฐวิสาหกิจหรือว่าเอกชนก็ตามสามารถทำได้หมดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำได้ง่ายๆสื่อกินสื่อใจดีแล้วก็แค่เอาความรู้สึกและความจริงไปบอกต่อแค่เนี้ยง่ายๆนะคะและสิ่งที่ได้เปรียบนะคะอีกนั่นก็คือว่าเขามีสื่อสนับสนุนมาออก
ใช่
อืม
มองนี่มาว่าแบบมีฟรีนะคะถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยคุณอาจจะต้องจองไว้ก่อนเสียเงินเป็นหมื่นๆเพื่อที่จะมาโปรโมทเจ้าของแต่สำหรับที่นี่ค่ะมีแบบว่า
ใช่ใช่ ครับ
support นะคะคนในอ่งค์กรอยู่แล้วนั่นเองค่ะ
ใช ก็คือเหมือนให้โอกาสทุกๆคนทุกๆฝ่ายนะมาร่วม
ได้
ค่ะ
พูดคุยกันมาแชร์ประสบการณ์กัน
พร้อมจะขยายสายงานพร้อมจะโฆษณาพร้อมจะออกสื่อเราบอกกันเรามาช่วยกันตรงนี้
ใช่อยู่ตลอดเวลาเนาะ
ค่ะนะคะเพราะว่าจะเป็นช่องนะคะ
นะครับ
INTV เพราะว่าจะเป็นช่อง
ค่ะ
TVD นะคะแล้วเร็วๆนี้ก็จะเป็นช่อง Home Channel นั่นเองค่ะ
ใช่
ซึ่งมีการออกอากาศนะคะคือแบบว่า8รอบต่อวัน
8 รอบต่อวัน
ครับ
ยิ่งสปอร์ตนะคะ80รอบต่อวัน
เยอะมากๆเลย 80 นะคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะคะ
ต่อวัน
แม่แล้วค่ะและยังมีนะคะแบบช่องทางการตลาดก็คือว่ามาออกรายการฟรีแบบนี้ค่ะและก็จะขึ้นเบอร์โทรส่วนโตให้ทุกคนเลยรับรองค่ะว่าก็จะมีคนเนี่ยโทรเข้าติดต่อเข้ามานั่นเองค่ะ
ครับ ครับได้
ใช่แล้วค่ะ
แนะนำง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะย้ำอีกครั้งนะคะแค่เปลี่ยนที่ใช้สินค้านะคะมาใช้กับ Pure Life นะคะแล้วก็ทำธุรกิจได้แบบง่ายๆนะคะอย่างที่พี่สองคนนี้มาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ทุกๆคนฟังนะคะรับรองว่าเงินที่จะได้ตามมานะคะสิ่งดีๆที่จะได้ตามมาในชีวิตคนนะคะไม่ง่ายไม่ยากอย่างแน่นอนเลยนะคะเป็น
ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยาก ครับผม
ค่ะ
สิ่งที่ง่ายๆมากๆเลยคุณผู้ชม
ค่ะนะคะก่อนจะลากันไปอยากจะให้นะคะอาจารย์นะคะเป็นตัวแทนของสายงานของอาจารย์เองก็แล้วกันนะคะว่าซอยแนะนำหรือว่าบอกต่อเกี่ยวกับงานดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะได้แบบว่ารู้สึกแบบว่าจังไงล่ะ
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
ครับ
นะคะ
ก็อยากจะเรียนเชิญผู้ชมทางบ้านนะครับทุกท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยใดก็ตาม ขอให้ท่านมีความพร้อมนะฮะมีความพร้อมมีความกระตือรือร้นนะครับและก็อยากจะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเข้ามาสู่วงการธุรกิจของเราได้ก็คือในแบรนด์ของเพียวไลท์นะครับตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้ในอนาคตและก็
ค่ะ
มีทีมงานที่ใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่
นะคะ
ค่ะ
จังใดสุดท้ายเลยต้องฝากเบอร์โทรกันก่อนค่ะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะนะคะสอบถามเกี่ยวกับนะคะสายงานหรือว่าสินค้านั่นเองค่ะพี่กฤษก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม อ๋อใน เอาคุณกิ
ครับผม
ค่ะ
ตก่อนคุณกิตพลก่อน
ถ้าพี่กิตนะ มาเลยมาร่วมสนุกกับเรานี่เพียวไลท์นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0815817667 อีกครั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
0811817667 มาสนุกกับพวกเราครับ
ค่ะ ต่อไปเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม ครับก็ส่วนตัวผมนะครับก็ 091 721 7242 นะครับฟังซ้ำอีกนิดนึง
ค่ะ
091 721 7242 มารวยด้วยกันนะครับ
ค่ะจังใดค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณทั้งสองเลยนะคะ
อืม ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่
ครับผมครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณ
ทนาย
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
มือนี้
ครับสวัสดี
ครับ
ค่
ครับ
นะคะ
ะ
และมือนี้
และสำหรับมื้อนี้
อ่า
สำหรับมื้อนี้ก็ต้องหมดเวลาลงแล้วนะคะท่านผู้ชมพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะในทุกๆวัน
ค่ะ
ครับ
เลยนะคะกับสำหรับเพียวไร้สวยรวยเสน่ห์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คร
สวัสดีค่
สวัสดีครั
บ
ะ
ับสวัสดีครับ